Can you describe to me all the world that you see? Oh, I need you so much. I just
และตอนนี้นะคะอ้อมก็มายืนอยู่กับอีกหนึ่งบูธผลิตภัณฑ์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ค่ะแนะนำตัวคุณผู้ชมทางบ้านเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมมาเอก บี ซี จี นะครับอ่าเป็นบริษัทเกี่ยวกับเคลือบแก้วนะครับ ยี่ห้อ Beauty Car Garage ครับผม
แล้ววันนี้บูธเรามีอะไรเด่นๆมานำเสนอบ้างคะ
เอ่อก็มีผลิตภัณฑ์เคลือบแก้วครับ ก็คือเรามีขายทั้งอ่าสำหรับ Car Detailing Store โดยเฉพาะกับ End User โดยเฉพาะครับผม
ค่ะ ร้านของเราอยู่ที่ไหนคะ
ร้านของผมอยู่แถวนวมินทร์ครับ
เอาละค่ะ แล้วจุดเด่นของตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อจุดเด่นของตัวนี้นะครับน้ำยาเคลือบแก้วที่ผมได้พัฒนาจากอ่าบริษัทญี่ปุ่นโดยตรง
ค่ะ
นะครับ เป็นโรงงานชั้นนำอันดับหนึ่งของในญี่ปุ่น คือคนญี่ปุ่นเองกับทางเราเองได้เอ่อได้ร่วมกันอยู่ในเมืองไทยเพื่อปรับสภาพน้ำยาตัวนี้ให้เหมาะกับสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยครับผม
อ๋อก็คือเราเอามา
ใช่ครับผม
develop
ใช่
develop เพิ่มขึ้น
ใช่ครับผม
แล้วคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสามารถเข้าไปเอารถเข้าไปทำ
ได้ครับผมเอ่อมี
ติดต่อยังไงได้บ้างคะ
สอง ช่องทางนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็คือเข้าไปดูใน Facebook Fanpage ได้ก็คือ beauty car garage com ของ Facebook นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึงก็คือโทรติดต่อทางผมได้เลยครับ ก็คือ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง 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 สอง สาม หนึ่ง ครับผม ผมชื่อเอกครับ
มี มีราคาพิเศษไหมคะ
มีราคาพิเศษนะครับ ถ้าใครบอกว่ามาจากงาน Option Fest นะครับผมผมมีราคาพิเศษให้เฉพาะกับงาน Option Fest โดยเฉพาะเลยครับ
อ๋อ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆเลยค่ะ
นะครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมค่ะ และนอกจากรถสวยๆของแต่งสวยๆนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ยังมีพวกอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ต่างๆ เกี่ยวกับรถยนต์มาด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลย ให้พี่เขาแนะนำตัวเลยดีกว่าค่ะ
ครับสวัสดีครับเออผมชื่อเอ่อต้นนะครับ ได้ไหมได้ครับ
บูธของเรามีอะไรบ้างคะวันนี้
เออก็หลักๆก็จะเป็นอุปกรณ์ในมอเตอร์สปอร์ตครับผมเช่นเอ่อรองเท้าครับถุงมือ
ค่ะ
balaclava อะไรพวกนี้ครับหมวก
อะไรขายดีที่สุดคะวันนี้
เอ่อช่วงนี้ที่ฮอตฮอตเลยก็จะเป็นเอ่อถุงมือครับกับรองเท้า
มืออ๋อ
ใช่ครับเพราะช่วงนี้กำลังเซลล์ครับผมราคากระหน่ำเลยครับ
กำลังเซลล์เลยนะคนเลยมาเยอะใช่ไหม
ครับผม
อ่ะ แล้วถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะมาซื้อกับเราแล้วมาในงานนี้ไม่ทัน สามารถที่จะติดต่อหรือว่าดูได้ที่ไหนบ้าง
เอ่อเว็บไซต์ครับผมเอ่อ เอส ซี Accessory ครับผม ติดตามได้ครับผม
คุณผู้ชมค่ะอ้อมมีแฟนใหม่แล้วนะคะกลับบ้าน <laughs> ไม่ใช่นะคะ ชุดคันนี้เนี่ยสามารถที่จะ safety ได้จริงๆนะคะ ถึงว่าเขาจะบางเนี่ยแต่ว่าสามารถที่จะกันไฟได้ เวลาที่เราขับรถแล้วเกิดมีปัญหาอะไรนี่ ตัวนี้ใช้ได้เลย มีทั้งถุงมือ ใช่ไหม ถุงมือ หมวกกันน็อก เสื้อกันไฟ ขอดูข้างในหน่อย เกินไปเกินไป นี่นะคะ แล้วรูปไม่ดีเดี๋ยวจะไปโดน ตอนนี้เขากำลังเซลล์อยู่ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ตามที่พี่เขาบอกมา เสื้อนิสัยไม่ดี มีคนบอกมา แต่เราไม่อยากจะเล่น เพราะเดี๋ยวจะโดนคนด่า มันเป็นเสื้อกั๊ก อย่ากั๊กกันเยอะนะ มันไม่ดี คุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะ อ้อมก็เข้ามาอยู่ในบูธที่มีโช้คอัพระดับโลกที่มียอดขายสูงที่สุด ยอดขายยอดขาย อ่าแนะนำตัวคุณผู้ชมทางบ้านเลยดีกว่าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอู๋นะครับพนักงานขายของ เอส ไนน์ ครับ
วันนี้ เอส ไนน์ เอาอะไรมาโชว์เราบ้าง
โอ้มี Silver ครับ Diffie ครับ แล้วก็คลัตช์โอกุระแล้วก็ belt ทากาตะครับที่หลักๆเลย
อืม
ครับ
นี่ คือตอนแรก มองเผินๆนึกว่ากระโดดร่ม
ครับ
ไม่ใช่ อันนี้มันช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง
เอ่อ safety ครับ safety นี่เป็นหลักเลยครับ แล้วก็ เออมันช่วยให้เรากระชับมากขึ้นครับเวลาการใช้รถความเร็วสูง
ไอ้ belt นากาตะเนี่ย มันสามารถใช้รถประจำวันใช้ได้ไหม หรือว่าต้องเป็นรถแข่งอย่างเดียว
ผมว่าต้องเป็นรถแข่งเดียวครับมันเป็น
อืม
เหมาะกับพวกรถที่มีเบาะ bucket seat หรือว่ามีรางที่ตรงรุ่นนะครับ
Can you describe to me all the world that you
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนาบีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรภายในบูธของ เอส ไนน์ คะ
เอ่อวันนี้นะคะก็มาช่วยประชาสัมพันธ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆของ เอส ไนน์ ค่ะ ก็มีการแจกโบรชัวร์นะคะ หมดแล้วขายดีมาก <laughs> แล้วก็แจกสติกเกอร์หน้าตาแบบนี้ของ
แล้วอ๋อ
เอส ไนน์ ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะเรามากันในงานของนิตยสารนิตยสารญี่ปุ่นทั้งที อยากจะรู้ว่าในชีวิตเนี่ยเคยใช้อะไรที่เป็นของญี่ปุ่นบ้าง
รถญี่ปุ่นค่ะตอนนี้ใช้รถญี่ปุ่นอยู่
อ่า หัวไวหัวไวเป็นรถญี่ปุ่นนะคะแล้วหนุ่มๆเนี่ยเราชอบสเปคแบบเอเชียหรือว่าเป็นยุโรปมากกว่ากัน
ชอบเอเชียค่ะ
อืม
ชอบคนไทย
เราถ้าหนุ่มยุโรปขับรถหล่อๆมารับเราเนี่ยเราสนใจ
ไม่ชอบ <laughs> ค่ะเรา
ไม่ชอบด้วย มั่นใจในตัวเอง
ใช่ไม่ชอบไม่ชอบยุโรป
ค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะสาวสวยคนนี้ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะ อีกหนึ่งบูธผลิตภัณฑ์นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยให้พี่เขาแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ผมนันครับโปรเดเกอร์ครับผม แล้วก็บูธไดครับผม
วันนี้เรามาอยู่กันในบูธอะไรนะคะ
โปรเดเกอร์แอนด์ไดครับผมเป็น
มีอะไรมาโชว์บ้าง
อ่าถ้อยเสียครับ ครับผม
ท่อไอเสียนี่มันมันไม่ดีสิคะ ไอแล้วเสีย
<laughs> ไม่ใช่ครับ <laughs> ก็
<laughs> ท่อไอเสียของเรามีจุดเด่นเป็นยังไงคะ
อ่าเรื่องคุณภาพของงานครับ งานเนียนแล้วก็ตรงรุ่นครับ ผลิตด้วยเครื่องจักรที่ค่อนข้างทันสมัยครับผม
อืม อันนี้ของคนไทยหรือว่านำเข้ามา
อ่าเป็นของคนไทยครับ แต่รับรองว่าอ่าคุณภาพไม่แพ้ของญี่ปุ่นแน่นอนครับผม
อืม ถ้าเดินมาแล้วบอก อันนี้นะไม่ได้นะ อ่ะ
ครับ ก็ลอง
อันไหนคะตรงไหน
อ่าก็จะมีเป็นไฮไลท์ก็จะมีเป็นตัวท่อท่อเสียรุ่นตัวนี้รุ่นเนมิซิสนะครับผม
ค่ะ
จะเป็นสแตนเลสแล้วไปตัวไทเทเนียมครับผม
อืม จริงๆแล้วเราติดท่อไอเสียเพื่ออะไรคะ
อ่า อย่างแรกเรื่องเสียงครับ แล้วก็เรื่องสมรรถนะทำให้รถแรงขึ้น ครับ
อืม แล้วคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยถ้ามาภายในงานนี้ไม่ทัน สามารถที่จะติดต่อกับร้านได้ยังไงบ้างคะ
อ่าได้เลยครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก แปด สี่ หนึ่ง สี่ ครับ หรือว่า search ใน Facebook ก็ได้ครับผม Pro Decker ก็ได้ครับ หรือว่าเป็น Dye Exhaust System ก็ได้ครับผม
โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมาก
ครับ
ๆ เลยค่ะ แต่ขอสัมภาษณ์พริตตี้สาวสวยได้ไหมคะ
ได้ครับผมเชิญเลยครับผม
ไปกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม เอาล่ะค่ะ แนะนำตัวคุณผู้ชมทางบ้านเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเฉยเมยนะคะ
เดี๋ยวก่อน ชื่อเฉยเมยเนี่ย อันนี้ได้มาจากคุณพ่อคุณแม่ตั้งหรือว่าเป็นเอ่อนามในวงการ
ก็เป็นที่รู้จักกันเพื่อนๆทุกคนนะคะก็
เพราะอะไรเขาถึงตั้งให้เราว่าเฉยเมยเราเป็นคนเอื่อยๆหรือว่าไง
ตอน ไม่ใช่ค่ะไม่ได้เฉยเมยเหมือนชื่อนะคะ
อ่า บอกว่าไม่ได้เฉยเมยนะคะ
ใช่
อยากจะรู้ว่าชีวิตประจำวันหรือว่าชีวิตเราทั้งชีวิตเลยเนี่ย เคยใช้ของอะไรที่เป็นของญี่ปุ่นบ้าง
ของญี่ปุ่นเนาะ โหยมัน
ของล่งของเล่นอะไรอย่างเงี้ย
มันเยอะแบบคิดไม่ออกอ่ะ
เออมีรถญี่ปุ่นไหม
น่าจะเป็นพวกแบบรถบังคับอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแม่ไปก็ซื้อมาฝากอะไรอย่างงี้
อ๋อ รถเนี่ยบังคับนะรู้ไหมอ่ะถ้าบอกเลยว่าถ้ายังไม่มีรถญี่ปุ่นขับเนี่ยก็สามารถบอกคุณผู้ชมทางบ้านให้ซื้อมาให้ได้
จริงเหรอ
อ่า
อยากได้สักคันอ่ะ
<laughs> และหนุ่มยุโรปกับหนุ่มเอเชียเราชอบหนุ่มไหนมากกว่ากัน หนุ่มชนชาติไหน
ชอบยุโรป
ว้าชอบยุโรปเพราะอะไร
แบบตาเขาสวยอ่ะ
อืม ชอบของใหญ่
ใช่ <laughs> ไม่ใช่ชอบของยาวตัวยาวๆเลยอย่างงี้
อ๋อ อ๋อตัวยาวๆ โอเค ขอบคุณเฉยเมยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะ อ้อมก็มายืนอยู่กับอีกหนึ่งบูธผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลย แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมปอนนะครับผมกระทิงแดงเรซซิ่งทีมเออไม่ใช่ อันนี้เราอยู่ที่อันนี้ที่งาน Option Fest นะครับผมไม่ได้มาสนามแข่งรถนะฮะ
อ่า แสดงว่าเป็นนักแข่งรถอยู่แล้วนะคะ ติดตามได้ที่ไหนเดี๋ยวนี้ก่อน
ครับผมติดตามได้ที่สนาม drift ครับผมนะฮะก็อยู่ทีมกระทิงแดงแล้วก็ทางสนาม circuit ด้วยนะครับผม
อ่า เราอาจจะได้เห็นหน้าค่าตากันนะคะอ่าวันนี้บูธเราเอาผลิตภัณฑ์อะไรมาบ้างคะ
ก็คือผลิตภัณฑ์นี้ครับเป็นแสงผลิตภัณฑ์แสงสว่างของ Bell Off นะครับผมเป็น Make in Japan แท้ๆทุกชิ้นทุกอย่างนะครับ
อืม
ซึ่งราคาจะสูงหน่อยแต่คุณภาพครับจอแน่นอนครับ
อ่า
อ่า
คือเป็น อ๋อทำให้แบบแวบๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าครับอันนั้นอันนั้นแวบๆคืออันนั้นเป็นไฟหรี่นะครับผมแล้วก็จะมีไฟหน้าที่เป็น
อืม
แอล อี ดี ก็คือตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยเป็น แอล อี ดี นะครับผมให้แสงสว่างสูงมาก
อันไหนคือ เด่นๆของของบูธเราเลย
บูธเราก็คือจริงๆมันเป็นอันนี้เป็นแสงไฟหมดเลยครับก็คือไฟหน้าไฟถอยไฟหรี่อ่าไฟเลี้ยวทุกอย่างก็คือมีหลอดเพิ่มแสงสว่างหมดเลยนะครับ
ค่ะ แล้วด้านหลังของเราล่ะคะ
ด้านหลังอันนี้ก็จะเป็น Vertex ซึ่งเป็นสินค้าที่นำเข้ามาเหมือนกันนะครับ
เดินไปดูเลยดีกว่าค่ะ เออ
ก็จะมีคนที่คนรู้จักประเทศไทยรู้จักแน่นอนคือพวงมาลัย
ตรงนี้
Vertex ฮิตมากๆนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะพวงมาลัย
อ่าไม่ใช่ครับนี่พวงมาลัยขับรถครับผมครับเอาคล้องคอทักงไหมครับ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ อ่าได้นะคะ ขอฟรี
โอเคได้นะครับ
อ่านอกจากพวงมาลัย
ครับแล้ว Vertex แล้วยังมีอะไหล่ของ อาร์ ซี ก็คือเป็นส่วนของรถนะครับนะครับผมแล้วก็มีสปอยเลอร์พวก aero part อย่างเงี้ยพอดีมันพื้นที่มันเล็กเราก็เลยไม่ได้เอามานะครับผม
ค่ะ แล้วคุณผู้ชมทางบ้านถ้าสนใจสามารถเข้าไปดูได้ที่ไหนบ้างคะ
อ่า ก็คือเข้าไปใน Facebook ผมก็ได้ครับผมปอนขีดล่าง inject หรือว่าคือง่ายๆผมก็ injection นะครับผมเข้าไปติดต่อได้นะครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า หก แปดครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณพี่ปอนมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
พี่โอค่ะ โอ้โห ภายในงานเนี่ยสุดยอดจริงๆนะคะ มีทั้งสาวๆ สวยๆ แล้วก็ของแต่งรถเฟี้ยวฟ้าวมากเลย
ครับผม
นอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกไหมคะ ภายในงานนี้
อ่าข้างนอกฮะด้านนอกเราจะมี
อืม
car club นะฮะแหล่งรวมของ car club วันนี้วันนี้นี่มีฝัดสไตล์ ไอ เซเว่น
โอ้ รวมมากันหมดเลย
ใช่ครับฝัดสไตล์ ไอ เซเว่น Chapter วันแล้วก็ยาริสขับแล้วก็ฟังทางฝั่ง lake นะฮะก็มีอีกมากมายหลายขับเลยฮะรวมๆแล้วก็สองร้อยห้าสิบกว่าคัน
ได้ยินมาว่านอกจากจะมีพวกขับ car club ต่างๆ ยังมี sexy car wash มาด้วย
มี sexy car wash ด้วย sexy car wash เย็นๆฮะมีการ
โอ้โห
battle นะฮะมีการประกวดโอ้โห
อืม
ต้องต้องรอดูครับ
ต้องรอดูนะคะว่า Sexy Car Wash เนี่ยจะเซ็กซี่ขนาดไหนใช่ไหมคะพี่โอพี่โอค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ให้ฝากหนังสือ Option ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากนิตยสาร Option Thailand นะฮะนิตยสารแต่งรถนะครับอ่าแปลมีทั้งเรื่องแปลจากญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็เรื่องรถแต่งในไทยนะครับ มีให้อ่านได้อย่างจุใจเลยนะครับ แล้วก็ถ้าสนใจนะครับก็ทุกวันที่หนึ่งของทุกเดือนครับ แล้วก็ฝากอ่า ดับเบิลยู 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 Facebook แล้วก็ slash option thai นะฮะ ก็เป็น Facebook Option Thailand ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่โอมาก ๆ เลยค่ะ
ครับครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราเดินไปดู Sexy Car Wash กันต่อเลยดีกว่าค่ะ เดินไปเลยค่ะ